10 ข้อดีของ PYTRON1 Pro Plus มีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ 24YOU สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ 10 ข้อดีของ PYTRON1 Pro Plus 1. แฮนด์กว้างขับขี่สบายกระชับมือตัว PYTRON1 Pro Plus นะครับแฮนด์ขนาดความกว้าง 52 เซนพอนึกภาพตามนะครับว่าพอแฮนด์มันยาวเราก็จะสามารถ control ในการขับขี่สกูตเตอร์ได้ดียิ่งกว่าที่แฮนด์สั้นกว่านี้ขับขี่บังคับก็จะยากกว่านี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อเด่นข้อแรกคือแฮนด์ยาวกระชับมือขับขี่สะดวกสบายนะครับ 2. ติดตั้งไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวเป็นไฟ LED เห็นเด่นชัดช่วยให้ผู้ขับขี่ร่วมเดินทางกับเราเห็นได้ชัดเจนนะครับจะเห็นว่าไฟเลี้ยวมีทั้งตำแหน่งของปลายแฮนด์แล้วก็ด้านล่างตัวล้อทั้งซ้ายและขวาติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ 3. บอร์ดไฟ RGB นอกเหนือจากความสวยงามแล้วยังช่วยในความสว่างเวลากลางคืนจะช่วยให้ผู้ร่วมเดินทางเห็นได้ชัดเจนนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย 4. โช้คอัพเป็นโช้คอัพหน้านะครับโช้คคู่เวลาขับขี่ในทางขรุขระทางลูกระนาดนะครับทางไม่เรียบติดตั้งมาให้แล้วแบบนี้เลย 5. ยางอัพขนาดเดิมทีเป็น 8.5 นิ้วนะครับในรอบนี้เรามีการปรับเป็นขนาดยาง 10 นิ้วยางใหญ่ขึ้นหน้ากว้างมากขึ้นขับขี่ก็นิ่งและเสถียรขึ้นแน่นอนครับตามลำดับเลย 6. ตัวรถน้ำหนักเบาน้ำหนักเพียง 12 กิโลนะครับแน่นอนครับพอน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาง่ายนะครับสามารถพกพาในการพับแบบนี้ ผู้หญิงอาจจะยก2มือนะครับสามารถยกได้นะครับน้ำหนักเบาจะไปไหนก็ไปได้สะดวกสบายนะครับผม 7. ทดแทนการเดินทางยานพาหนะหลักเช่นลูกค้าขึ้นรถไฟฟ้าแล้วต่อรถวินมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งปกติค่าเดินทางวินมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ก็จะมี 20-30 บาทเป็นเริ่มต้นอยู่แล้วหากลูกค้ามีตัวนี้นะครับใช้ในการเดินทางจากที่รถไฟฟ้าไปที่ทำงานนะครับระยะทางอาจ3โล5โลก็แล้วแต่ก็จะช่วยประหยัดหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือที่อาคารจอดรถอยู่จุดหนึ่งที่ทำงานอยู่จุดหนึ่งระยะห่างประมาณ 2-3 โลเป็นต้นถ้ามีตัวนี้ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางจากที่ทำงานที่จอดรถอะไรก็แล้วแต่ก็จะทำให้ลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ 8. PYTRON1 Pro Plus ทางร้านสต็อกอะไหล่ทั้งลำตัวนี้นำเข้ามาจำหน่ายโดย 24YOU หากมีตัวไหนแตกพังหรือชำรุดทางร้านมีอะไหล่คอยบริการหลังขายอยู่แล้ว 9 ตัว Pytron1 Pro Plus มีประกันสินค้าจากร้าน 24U ให้ ตัวรถมีประกัน 1 ปีนะครับ ตัวรถระบบไฟแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าใช้ไปนะครับ หากมีข้อขัดข้องจากตัวรถ สามารถนำกลับมารับบริการจากร้าน 24U ได้เลย เพราะฉะนั้นสบายใจในการใช้งานได้เลยครับผม ข้อดีมาทั้งหมดแล้วทั้ง 9 ข้อ ข้อที่ 10สำคัญที่สุด ราคาต้องเข้าถึงได้นะครับ ตัวนี้ Pytron1 Pro Plus อยู่ที่ 13,900 เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน การใช้งาน รูปแบบการใช้งาน สเปคต่างๆ ที่โดยรวมแล้วคุ้มค่าใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ได้ไฟเลี้ยวได้โช้คหน้านะครับ ได้ล้อไป10 นิ้วแล้ว แล้วก็สามารถพกพาได้แบบนี้ ในตลาดผมว่าน่าจะเป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในณเวลานี้นะครับ ก็ขอฝากเจ้าตัว PYTRON1 Pro Plus ใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ 24 you ได้เลยดังนี้ แล้วเจอกันครับ